มาครับผมตอนนี้นะอยู่ในช่วง 1 นาทีในการซื้อเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาในเกมใหม่ครับซื้อไปเลยนะครับ 15,000 บาทนะฮะดูซิว่าจะคุ้มหรือเปล่านั่นเอง เป็นเกมใหม่ทางค่าย PG นะฮะ Lucky Lady นั่นเอง Lucky Clover Lady นั่นเองนะครับอุ้ยสวยครับ ดอกนี้ได้มา 12,500 บาทนะฮะตอนนี้ยังตามทุนอยู่ 2,500 นะครับ จะคืนทุนนะดูซิว่าเหลืออีก 11 หมุนเนี่ยเราจะได้คืนหรือเปล่า ดูทรงแล้วน่าจะกำไรนะครับ คูณ 2 ไปอีกครับ มาอีก 200 ครับ ค่อยๆกิน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะฮะ คลิปนี้จะค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับนะ เพราะว่าผม ทำให้มันเร็วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน 1 นาที อีก 4 หมุนนะครับ เป็น โอ้โห มาอีก 150 มาเบาเหลือเกินนะฮะ ไม่มีช็อตไหนที่แบบว่าแตกหนักๆเลย เรียบร้อยครับ 14,000 ขาดทุนไปเต็มๆ